กรณีของ PTG คุณสุภชัยครับ
อืม
เมื่อวานนี้นี่ราคาหุ้นเห็นว่าปรับลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยใช่ไหม
ครับ อ่า นะครับ ก็ถือว่าปรับตัวลดลงเมื่อวานนี้ถือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะสำหรับหุ้น
อืม
PTG เมื่อวานนะครับ ก็ลงมาปิดที่ระดับ สิบบาทสี่สิบ สตางค์นะครับ แล้วก็มูลค่าการซื้อขายเมื่อวานก็ถือว่าหนาแน่นพอสมควรนะฮะ ก็คือ ห้า ห้าร้อย กว่าล้านบาทนะครับ อ่า เนี่ยฮะ เราได้เห็นแท่งแดงๆเมื่อวานเนี่ยลงวูบลงมาเลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาปิดอยู่ที่ สิบ บาทสี่สิบ สตางค์ แล้ววันนี้ยังลงต่ออีกประมาณสัก สิบ สตางค์ หรือประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันสำหรับ PTG นะครับ ก็แน่นอนแหละครับ สาเหตุที่การปรับตัวลงเมื่อวานนี้ก็เนื่องจากว่าเกิดความกังวลเกิดขึ้นกับหุ้นของ PTG นะฮะ แล้วก็มีแรงขายเกิดขึ้นครับ เนื่องจากว่าสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ เรื่องของคณะรัฐมนตรีนะครับ มีมติเห็นชอบไม่ต่อมาตรการลดภาษีสรรพสามิตดีเซล น้ำมันดีเซลนะครับ ที่เดิมเนี่ยเคยให้ไว้ ห้า บาทนะ ลดไป ห้า บาท ตอนนี้ไม่ต่ออายุนั่นก็หมายถึงว่ามาตรการเนี่ยเขาจะสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้พอหมดตรงนี้ไปปุ๊บ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ภาษีสรรพสามิตมาเก็บปกตินะครับ แต่ก็เนื่องจากว่าในครม.นะครับ ก็มีการแบ่งนะฮะไว้ สาม กรณีด้วยกันนะฮะ กรณีแรกก็คือโยกเงินจากกองทุนน้ำมันทั้งหมดนะครับ ที่จัดเก็บอยู่ประมาณสัก สามบาทแปดสิบ สตางค์ต่อลิตร และขึ้นราคาขายปลีกอีก หนึ่ง บาท อันนี้เป็นกรณีแรกนะครับ ก็คือเอามาชดเชย เอากองทุนน้ำมันที่เคยเก็บ สามบาทแปดสิบ เนี่ย ก็ไม่เก็บละ แล้วก็เป็นส่วนลดไป และก็แน่นอนฮะ
อืม
ไอ้ตรงนี้มันจะทำให้ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยปรับขึ้นมา หนึ่ง บาทนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ กรณีที่สองก็คือโยกเงินจากกองทุนน้ำมันทั้งหมดนะครับ สามบาทแปดสิบ สตางค์ต่อลิตร และดึงกองทุนน้ำมันนะครับที่มีอยู่เนี่ยมาชดเชยให้อีก หนึ่ง บาท อ่า อันนี้ก็จะทำให้ตัวของราคาน้ำมันขายปลีกของดีเซลเนี่ยก็จะไม่มีการปรับขึ้นมากนักนะฮะ ก็ยังคงที่อยู่นะครับ อันที่สามก็คือว่ามีการโยกเงินจากกองทุนน้ำมันทั้งหมดนะฮะที่มีอยู่ก็คือ สามบาทแปดสิบ สตางค์ต่อลิตรนะครับ เอามาแล้วก็มีการจ่ายเพิ่มให้อีกนะครับ แต่ไม่ถึง หนึ่ง บาทต่อลิตร อันนี้ก็จะทำให้ในแง่ของราคาที่ตัวของราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยก็อาจจะมีการปรับลดลงได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะทำให้ส่วนหนึ่งแล้วก็เอาค่าการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อันนี้ก็คือว่าเป็นสามแนวทางที่มติครม.วันก่อนที่ออกมาว่าเอาละไม่ต่อภาษีสรรพสามิตให้ไม่ก็ที่ว่าลดราคามาห้าบาทลดภาษีเนี่ยห้าบาทเนี่ยไม่ต่อแต่ก็ใช้กลไกของกองทุนน้ำมันมาใช้ก็มีสาม
อืม
สามเงื่อนไขด้วยกัน จากตรงนี้แหละฮะมันก็เลยเป็นที่มาว่าเมื่อวานนี้เกิดแรงกังวลเกิดขึ้นว่าเอาละสิอย่างนี้ถ้าราคาน้ำมันมันกลับมาปกติหรือปรับตัวเพิ่มขึ้น มันจะทำให้ demand หรือ ปริมาณการใช้ ของน้ำมันดีเซลเนี่ยลดลงไปหรือไม่
อืม
อ่าเนื่องจากว่าราคามันมันแพงขึ้นมาเอาง่ายๆการยอดเติมจะลดลงไปไหมนะครับอันนี้ก็เกิดคำถามมากขึ้นแล้วก็จากตัวนี้มันก็นำมาสู่หุ้นของ PTG ก็คือปั๊ม พี ที ก็ต้องบอกว่าสัดส่วนรายได้จากการขายน้ำมันนะครับสัดส่วนใหญ่เลยนะฮะประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากน้ำมันดีเซล
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายอดขายน้ำมันดีเซลทั้งหมดทั้งระบบลดลง PTG อาจจะได้รับผลกระทบจากรายได้จากการขายดีเซล ลดลงไปด้วยเช่นกันเหมือนกันนั่นเองอันนี้เป็นภาพรวมที่เมื่อวานที่ภาพที่ออกมาและกังวลกันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ
ก็คือต้องบอกว่า กลุ่มผู้ใช้ดีเซล
อือฮึ
ก็เป็นฐานลูกค้าหลัก
อ่าใช่
ของปั๊ม พี ที
ใช่แล้วครับ
นะครับฉะนั้นด้วยแนวโน้มทิศทางของราคาค้าปลีก
อือฮึ
น้ำมันดีเซลที่จะปรับตัวสูงขึ้น
ครับ
ก็อาจจะเป็นปัจจัย กดดันทำให้ความต้องการใช้น้ำมัน
อือฮึ
หรือปริมาณการใช้น้ำมันเนี่ยมันลดลง
อ่าใช่ครับ
นะครับ ในแง่ยอดขายน้ำมันดีเซลของ
อือฮึ
พี ที จี
อืม
ก็อาจจะปรับตัวลดลงไปด้วยเช่นกันนี่เป็นความกังวลที่เกิดขึ้น
ครับ
เป็นปัญหาในเชิง sentiment นะแต่ผมก็เข้าใจว่าในหลาย
อือฮึ อือฮึ
ธุรกิจ
อือฮึ
โดยเฉพาะธุรกิจขนส่ง
ครับ
ซึ่งก็เป็นฐานลูกค้าหลักของ พี ที เช่นเดียวกันนั้นเนี่ยนะฮะ
อ่า
เขาก็ยังคงต้องเดินหน้าทำธุรกิจต่อไป
อ่าใช่
นะซึ่งถ้าต้นทุนน้ำมันมันขึ้น
อือฮึ
สุดท้ายเนี่ยไอ้ต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คงจะต้องถูกผลัก ไปที่ผู้ใช้บริการ
อืม อ๋อพวกเราเราท่านท่านที่ใช้สินค้าต่างๆตัวนั้นนั่นเองอืม
นะครับฉะนั้นผลกระทบตรงนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ในเชิงของ sentiment แต่ถ้าดูในเชิงของ
ครับ อ่าฮะ
fundamental
ครับ
นะครับ
อือฮึ
ต้นทุนที่เพิ่มขึ้น ก็ตามกลไกของมัน
อืม
สุดท้ายจะถูกผลักไปอยู่ที่ผู้บริโภค
อืม
หรือว่าผู้ใช้บริการนั่นเอง
อ่าครับ
นะก็เอากันชัดๆตรงนี้
<chuckles>
ก็หยิบจับมาเป็นประเด็นนะครับอธิบายถึงสาเหตุของการปรับตัวลดลงของหุ้น พี ที จี
ครับ